เดี๋ยวทยอยดูไปดูไป
โอ้ดีมีเลขเลขอะไรมั่งเนี่ย
เอาไอ้ตะเข็บนี้ออกมาเพื่อที่จะลด ลด ลดกระเบื้อง
กินหาเลขเด้อ
นี่มีจานเตา
เดี๋ยวฝนมาเลยเอาสิเนาะ
เหมือนหินจริงๆครับลายเดียวกันเหมือนกันเด้เลยเหมือนกัน เหมือนกับหัวหินหินปลอม
ลงไปเลย
เหมือนจริงกว่า
เพราะว่าน้ำน้ำมันเกยเข้าไปในนี้
ศิลปินแน่มากเลยเหมือนกับหินอีก
ทางลง
ก็คือหินนั่นแหละ
ดูแล้วโอ้โห
ทำไมถึงทำเหมือนกว่าหินน่ะ
นึกภาพช่วงตลาดอาริยะออก
ตรงเนี้ยถ้าน้ำมันเกยคน
เออนี่ทำไมไม่ทำให้มันเหมือนหินจริงเขาบ้างอ่ะ เนี่ย เนี่ย ไม่ทำให้เหมือนหินจริงเขาบ้างอ่ะ
เลอะเทอะหมดเลย
เออทำเลอะเทอะอย่างเงี้ย
เอาไว้นั่งแช่ตูด
ทางทางลงไงคะเนี่ยทางลง นั่งแล้วมอง
มาซื้อของที่ร้านโดนใจ
มีที่เลี้ยงหลานไง
พวกเอออิธิโอเปียไปเห็นมันป้อนข้าวลูกยากอะไรเลย วางกองให้แล้วมันก็กินปับปับปับรีบกินด้วย ไอ้เด็กเมืองไทยนี่มาโท มันป้อนยากจริงๆป้อนข้าว
แถมจ่อย
เขาก็ไปเอาบักแซว บักขามเขาก็หาในนี้แหละ
เหมือนคนสมัยก่อนเนี่ย
ก็หาของเปรี้ยวในนี้แหละ
มะขามอ่อน
นะเขาแพ้ท้องผู้ชายเปล่า
ไหนมะขามอ่อน
วางไว้
บนโต๊ะเนี่ย
โอ้โห มะขามที่นี่หามะขามเปรี้ยวยากนะมีแต่มะขามหวาน
เขาไปเอาต้นบักแซวที่หน้าโสเล
เออนั่นนะมีต้นบักแซว
จิ้มจิ้มน้ำ
ตรงบ้านเขตอ่ะ
หวาน
ตะกร้าเลย
เราเนี่ยนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
กรอบมะกอกก็เปรี้ยว
เอาลองชิมดูที่
มังเงก เปรี้ยวไหม สามตะกร้า
เออเปรี้ยวอ่ะลองชิมดูอ่ะ
นี่ภาคกลางครับพี่มันเหนียงนะ
มันเงกบักเงก
ไม่ใช่ประกอบ ประกอบมันได้อยู่ตรงนี้
ตัดสินนายก
ประกอบ
บักเงก
บีบมะกอก โอ้นี่มีรากเข้าไปอยู่ในนี้เลยครับ
ปืนหน่อย
ต้นอะไรเนี่ย
มือหนึ่งไม่อยู่
หลอดดูดเขาทิ้งไว้แล้วรากมันก็งอกเข้าไป
โอ้เนี่ย
เนี่ย
เออ
แปลกมากเลย
เหมือนถั่วฝักยาว
มีรูตรงไหนมันแทรกเข้าไปหมด
ต้นนี้ ต้นไทร
สิบสามสี่สิบ
ก็นอนได้หลายตื่น
โอ้ยอีกตั้งอีกตั้งครึ่งหนึ่ง มันต้องบ่ายสาม
ก็จะไปตั้งอันนั้นอีกโอ้ย
บ่ายสามเนี่ย
ติมาติมาสันติทวงมาไม่มีข่าวยายจงกลเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
พากันออกพากันเขียนกัน
เขาถ่ายทอดสดอยู่
ทำไมจะไม่มีข่าวอ่ะ
มีสิเดี๋ยวตายแล้วก็มี ตอนยังไม่ตายเพราะท่านถ่ายห้องเพราะท่านออกให้ดูอยู่เยี่ยมนะสามรอบอ่ะ มันละพื้นแล้วครับ ท่านทำเป็นรูปอะไรต่างๆเราทำอีกรอบนึง รูป
วันที่ไม่ให้เผาก็คือวันไม่มีศพ ไม่เอาไม่เอารู้จะเอาใครมาเผา วันมีศพก็เผาได้ทุกวัน ไม่มีศพก็เผาไม่ได้
เมื่อวานนี้ แห้งแข็งก็เดินทางไป อเมริกา
อ๋อ
ไปลงเรือไปลงเรือที่นั่น ตอนนี้นาลีอารินาวีแห้งแข็ง ติดชั้นแน่น มีโอ้ด้วยนะ ของชุดของขวัญปีใหม่ นี่นี่นี่
โอ้ยนี่แม่เดีย คนนี้แม่เดีย
ขายอะไรไม่แขก มีอะไรขาย
ต้มยำค่ะ
ต้มยำขายต้มยำเหรอเครื่องต้มยำเหรอ
ต้มยำกัน
มะกรูด ใบมะกรูด
ไปมาด้วยกันตลอดลำบากแค่ไหนแม่ก็ขอไปกับลูกและแม่เกรงใจเป็นคนขี้เกรงใจไม่อยากรบกวนให้ใครลำบากก็ขออยู่กับลูก และทางเราก็เกรงใจเพราะว่าแม่นอนไม่หลับ ทั้งคืนนะคะคนที่เฝ้าจะต้องไม่ไม่ได้นอนด้วย ถ้าคนที่มาเฝ้าจะต้องมีพลังพอสมควร ถ้าไม่มีพลังน็อกค่ะภายในสามคืนเลี้ยงกับคุณอำนาจก็ผัดเวรกันคนละครึ่งคืน แต่ครึ่งคืนบางทีก็ไม่ได้นอนกันหรอกเพราะว่าพอแม่ร้องเสียงดัง มันก็นอนไม่หลับค่ะมันต้องตื่นทั้งคืน ตอนนั้นน้ำหนักก่อนที่แม่จะป่วยช่วงเดือนกว่าน้ำหนักดิฉันสี่สิบเจ็ด เอ่อ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ตอนนี้เหลือสี่สิบสอง
โอ้โห
ช่วงที่แม่ป่วยเดือนกว่าหนักเนี่ยน้ำหนักลดมาสองกิโลเจ็ดขีด แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นกุศลที่ฉันได้ ทำให้กับแม่ทางธรรมทางจิตวิญญาณ
โอ้โห
ใช้แม่ทางสายเลือด แต่ดิฉันก็รัก
ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูป
รักไม่ต่างกับแม่ของดิฉัน
มีไฟสองหน้า
ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันดูแลแม่ แม่จนหกคนนี้ มากกว่าแม่แท้ๆเพราะแม่แท้ๆไม่ได้เข้าวัด
เป็นเป็นลูกสะใภ้
แต่ดิฉันจะอยู่กับแม่ ทางน้ำยา ทางฟัน
บัวบัวดำ
เขียว
แม่บอกอยากตายเพราะว่าแม่
เขียวด้วยตัวดำ
ปวด
ตัวดำครับ
แม่ทุกข์
น้ำยา จ้าบน้ำยา
จับจับ
ล้างทุกอย่างได้บรรยายบรรยายยกเว้นล้างท้อง นี่น้ำยา
น้ำยาอเนกประสงค์
เจ๋งครับ
ขายที่ร้านทั่วไปแต่ถ้าส่งออนไลน์เราจะเป็นแบบแพ็กเกจที่มันแน่นหนาขึ้นนะคะเพราะว่าฝา
มันบกแล้วเนี่ย
สต็อกส่ง
ชื่อจ๊าบชื่อเจ๋งนี่บอกว่าถูพื้น น้ำยาถูพื้น สีฟ้าอันนี้น้ำยาล้างพื้นสีม่วง
อันนั้นล้างอันนั้น
มีล้างห้องน้ำมีถูพื้น
นี่ไงน้ำยาจ๊าบ
เต้าเจี้ยวซีอิ๊วนะคะ
เออ
ถ้ายังไม่เคยลองของบ้านล่างเลยนะคะ
ขายดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เขาหลายสี
อาจจะดังกว่าแม็กกี้เลยนะคะ
อันนี้ล้างท้อง
ค่ะไม่เค็มนี้มันแต่ก่อนลูกค้าบอก
อันนี้น้ำยาล้างท้อง
ซีอิ๊วขาว
กะปิ
กะปิก็มี
กะปิปรุงรสกับกะปิ
โอ้เราก็มีสินค้า ต่างๆขาย
ใบใบชยา ใบชยาทำไมนะ
ใบชยาระบาเล
ไม่ใช่แหนแดงอ๋อไม่ใช่แหนแดงแหนแดงแห้งโอ้โหกว่าจะได้ขนาดนี้ กว่าจะได้ขนาดนี้เป็นหลายกิโล
หลายสี
โอ้มีสารพัดของขาย อ่าแตกต่าง
สีเดียวอันนี้ สีเดียว
ของขายต่างๆสารพัด
นี่ค่ะราคาส่งของ
อ้าวยังไม่ตายนี่
ฉันอยู่มานานตั้งยี่สิบกว่าปีแม่อยู่มาสามสิบกว่าปี บ้านก็มีงาน
ไม่รอดแล้วก็ถ้าจะขาไปร้องเพลงคนพเนจร
เข้าเพลงคนพเนจร
บ้านก็ยังปลูกให้แม่
ฤดูหนาว
แม่อยากไป แต่แม่ก็ไม่เห็นบ้าน ไม่เป็นไร ถ้าแม่ตั้งจิตอย่างนี้ฉันก็มั่นใจว่า แม่จะต้องกลับมา แล้วว่าแม่จะอยู่ที่ไหน ฉันเชื่อว่าแม่จะต้อง
โอเคเขาออเดอร์อะไรมากที่สุด
ข้าวค่ะ
ฮะข้าว ข้าวข้าวถุงนี่เหรอ
ข้าวค่ะข้าวข้าวสวยอะไรนี่แหละค่ะ
เตรียมส่ง
ข้างในเตรียมเตรียมใส่ ตะกร้าแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อเป็นตะกร้า
โอ้โห
ออเดอร์ปิ้นปิ้นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ถั่วแผ่นปรุงรส
ไปส่งไปที่ไหน
แอดมินเราไม่อยู่สักคนเลย
ข้าวกล้องมะลิ
ไม่อยู่เลย แอดมินอยู่นาครึ่งหนึ่งค่ะกักตัวแล้วก็เฝ้านาด้วย
โอ้แอดมินเป็นทำนา
เป็นตะกร้าแล้วก็มาแพ็ค
ครึ่งหนึ่งอยู่ที่ร้าน รวงข้าวที่ขิง
อันนี้เป็นที่นิยมนะครับของกรอบๆนะครับ
ตอนรวงข้าวปิ้ง
เออ
เป็นที่นิยม
ตะกร้าหนึ่งแพ็คเนี่ยค่ะตามออเดอร์
กี่บาทเนี่ย
แพ็กเกจใหม่เป็นแบบนี้ค่ะเพิ่มราคาห้าบาท
กี่กี่บาทเนี่ยอันนี้
สี่สิบห้าบาท
โอ้ยถูกจังเนาะสี่สิบห้าบาทถุงบักใหญ่
เท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้า
ซื้อไม่ได้เหลืออยู่บาทเดียวซื้อไม่ได้
ถุงบักใหญ่ อาจารย์ปอ
อยู่วัดไม่ต้องซื้อค่ะอยู่วัดให้เอาขึ้นศาลาฟรีเลย
อยู่ เรากินวันหนึ่งก็โห
อาจารย์ปอบอกว่ามาถึงก็กินเลยเนี่ย
นี่เอานี่เอาเอาเอาอันนี้
โอ้ ขวดใหญ่ของพ่อท่านนะขวดเล็ก ผมถามเด็กที่ทำมาที่กินบอกว่ากินกี่วันกี่เป็นเดือนไหมบอกสัปดาห์เดียวก็หมดแล้ว ขวดใหญ่ขนาดเนี้ย เราเด็ก
ไม่กล้าไปตั้งที่ศาลานะไอเด็ก
ที่ของของของพวกบ้านเราหมู่บ้านเราปลูกหรือเปล่าเนี่ย
จีน
ของจีน
ของจีนครับใหญ่นะของจีน
ของจีน
หัวใหญ่
ไม่ใช่ของเรา
ของไทยมันนิดเดียวเองครับไม่เยอะหรอก แต่มันแต่มันเข้มกว่าของจีนมันจืด
รถรถมันรถมันเหมือนกัน
รสมันต่างกัน
ของจีนมันจืดๆ
เนี่ยนะต้นมันใหญ่นะเนี่ย
นี่บอกรถมูต้นมานี่
เออ
ต้นไม้ต้นไม้แน่นอน
ต้องดมกลิ่นมันถึงจะรู้
เนี่ยนะต้นมูต้นมานี่
ดมกลิ่น
ใช่ ไม่ต้องห่วงขยี้นิดหน่อยนะ
ไม่เหม็น
ต้นมูต้นหมา
ต้องขยี้มั้ง
ติดมือ
เอาไปฟ้าเอาลองดู
เดี๋ยวหมาตดใส่นะเนี่ย
ลองพิสูจน์ระวังสลบนะ
ต้นหมูต้นหมา
ดมตดหมูตดหมา มีกลิ่นอะไร ถามว่าไฟฟ้าได้กลิ่นอะไร
เหม็นได้ที่เลย
พิสูจน์ เดี๋ยวล้างห้านะบอกให้
ล้าง
จิ้มสามลังห้า
ไปได้ หอนดา
เรียกฮอนดา
น่าจะตายนะครับ
มาที่ว่าชื่ออโศก
เล่นอัดมันซะยับเลยอ่ะ
คนใต้ทำ ใส่จะไม่รอด
ดรอโศกที่เชี่ยวชาญด้านสายไฟลงดิน
เพราะฉะนั้นอุดจมูก มันมันดึงแล้วหูกลางกลางออก
พอดีวันนี้เชิญ ผู้อำนวยการกองของไฟฟ้าภูมิภาคภาคอีสานนะฮะ มาขอคำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับ underground กับโซลาร์เซลล์ พอดีดูแลเรื่อง underground โซลาร์เซลล์พอดี เมื่อก่อนยี่สิบกว่าปีที่แล้วหนุ่มๆอะมาลากสายพีเตอร์หม้อแปลงลูกแรกอะ
ดูแลตั้งแต่หม้อแปลงลูกแรกครับที่นี่
ตอนนี้เป็นผอแล้วผออีสานแล้ว <laughs> ก็เลยเป็นคนอนุญาตเรื่องโซลาร์เซลล์กับใต้ดินโดยตรงเลยทีนี้ก็เอตทัคคะโดยโดยตรงเลยก็เลยอยากขอคำแนะนำหน่อย เป็นไงไม่ได้เจอยี่สิบปีเป็นไงบ้าง
ท่านท่านแข็งแรงมากเลย
<laughs>
แปดสิบเท่าไหร่ครับ
แปดสิบแปดแปดสิบเก้าย่าง
แปดสิบแปด
ก็จะเก้าสิบแล้ว
ครับ เดี๋ยวจะได้ไปวางแผนกันพ่อท่าน
เอา เอาช่วยกันไปขอบคุณ
ครับ
เอา มามาแล้วไป
นี่รถไฟฟ้า หอมไม่เลิกหอมไม่เลิก เดี๋ยวงานส่ง เออ แล้วจะไปเล่นนะครับ อ๋อโอเค
ยัง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เคลื่อน เขา
รอก็ได้
ยังญาติยังพูดอยู่
รอ
สะใภ้กับลูกสะใภ้กำลังพูดอยู่